นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับเช้านี้นะคะ แอดขออนุญาตท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่างวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ สลากจะสัญจรไปที่จังหวัดลำปางนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะ รหัสพื้นที่ 054 ลำดับพื้นที่ 10 อันดับประชากร 33 แล้วก็ลำดับของผู้ว่าคนที่ 46 นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่ท่านผู้ชมจะได้นำไปพิจารณา นำไปกันไว้เนาะค่ะเนาะ บัดคาเพิ่นออกตามจังหวัดที่สัญจร ตามข้อมูล ตามตัวเลขของจังหวัดลำปางนะคะ ก็มีตามนี้ มี 054 มี 10 33 แล้วก็ 46 นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่ท่านผู้ชมจะได้นำไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกคือของ FC สารคาม สำนักแรก FC สารคามค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC สารคามให้วิ่งรูดที่ 3 4 5 บนล่างนะคะ ใช้บนล่าง ตัวเลขของเพิ่นมี 34 39 46 47 51 54 เลขสามตัวคือ 446 447 ตัวที่เพิ่นวงให้คือ 46 กับ 47 อ่ะ ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์วีระค่ะท่านผู้ชมค่ะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์วีระ อาจารย์วีระบอกว่าบน 5 กับ 6 แต่เพิ่นบอกว่า 5 นี่แน่นอน 59 50 69 60 เลขสามตัวของเพิ่นมี 359 559 350 250 259 550 ส่วนล่าง ล่างอาจารย์ก็ให้ 5 กับ 6 คือกันค่ะ มี 58 50 68 60 มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแขนๆ ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไป รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของแม่น้ำเดือนค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่น้ำเดือน เลขวิ่งเพิ่นบ่พลาดเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชม บน 5 กับ 3 ล่าง 9 กับ 2 วิ่งไว้เลย แล้วว่าวิ่งสองตัวบ่ขาดทุน แต่ตัวเจาะของเรามี 250 253 853 มี 50 53 58 19 หลัก 10 135 หลักหน่วย 930 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่น้ำเดือนเนาะค่ะเนาะ ส่วนล่าง 9 กับ 2 9 หลัก 10 2 กับหลัก 10 แล้วว่า เราเลยจับ 2 กับ 9 ใส่กัน เป็น 92 เราเน้น 92 ตัวเลขจับคู่ล่างมี 90 91 92 94 93 แอดมัก 90 กับ 92 นะคะ ต่อไป ปู่ชัยวานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ชัยวานเพิ่นบอกว่าวิ่ง 2 ตัวเดียว เน้นแฮงคือ 26 รองลงมาคือ 23 ล่าง 3 กับ 5 ตัวเน้นคือ 73 ตัวรองคือ 83 ตัวกัน 15 กับ 95 มีแค่นี้ อันนี้คือของปู่ชัยวานนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศงวดที่แล้ว 64 งวดนี้อาจารย์ให้บน 2 052 42 ล่างให้ 9 มี 79 กับ 29 ต่อไปของลุงทรง ลุงทรงบอกว่าลุงทรงงวดที่แล้วก็เข้า 64 ตรงๆ งวดนี้ลุงทรงบอกว่า 5 กับ 8 วิ่ง 5 กับ 8 หนักเน้น 5 นะคะ ชุดเด่น 54 55 58 59 ชุดสามตัวมี 558 658 758 358 ชุดรอง 82 83 85 87 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงทรงนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงทรงนะคะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล็อกพิสดารบ่ทันได้ลงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลองของลุงหมาน ลุงหมานเด่นบนล่าง เด่นบน 1 กับ 2 เด่นล่าง 3 เลขเกิดคือเลขโครงสร้างนะคะ ที่เอามาใส่กับตัวนี้คือ 5 6 7 8 จับคู่ 15 16 17 18 25 26 27 28 ส่วนล่าง 35 36 37 ลุงหมานบอกว่าดับบน 3 ดับล่าง 0 อันนี้ของพ่อเอค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของพ่อเอ พ่อเอวิ่งบน 8 วิ่งล่าง 9 นะคะ สิเป็น 9 ยังบ่รู้ แต่ว่าตัวเลขที่พ่อเอจับคู่ให้มี 7 บน 72 82 84 85 87 87 ก็น่าสนค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามตัวมี 972 982 984 สองตัวมี 94 95 93 เดี๋ยวท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยแต่ละสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ รัฐบาลไทยแต่ละสำนัก ของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของพ่อพรหม พ่อพรหมตัวเดียวคือเก่า มื้อคืนนี้เว้ากันกับลาว ลาวก็ว่ามั่นใจตัวเดียว คือ 85 แล้วก็ 485 เพิ่มเติม เพิ่มเติมคือ 185 เอ้า เมื่อคืนบอกกับพ่อพรหม พ่อพรหมว่าเพิ่มเติมเลขสามตัว 185 385 ลาวมักแฮงแฮงลาวว่า ลาวบ่ได้เล่นเลขไผเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เว้าให้อิหยังให้ไผให้ฟัง ลาวบ่ได้สนใจ ลาวเล่นเลขเจ้าของอย่างเดียว บ่สนใจ ส่วนล่าง 72 ตัวเดียว วิ่งรูด 7 กับ 2 นี่แค่นี้ อันนี้คือของพ่อพรหมร้อยเอ็ด ส่วนล็อกเดินดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ล็อกเดินดี เข้ามาได้สามสี่ ได้สี่ แต่ตามมานี่สี่ห้างวดแล้ว นี่ อันนี้คือข้อมูลแอดเอามาลงท่านผู้ชมเบิ่ง วันที่ 1 พฤศจิกาออก 70 กับ 06 16 พฤศจิกาออก 89 ตรงๆ งวดนี้สิเป็นจังใดท่านผู้ชมนี่พิจารณาเอาเลย 78 79 75 90 80 นี่คือตัวเลขแนวทาง ล็อกเดินดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ของแม่น้ำเดือนเนาะ แม่น้ำเดือนเพิ่นให้ทีแรก แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเหลือ 9 หลัก 10 ล่างเหลือ 9 ตัวเดียว อันนี้กะดับ 4 กะดับ อันนี้คือล็อกดับ ชุดดับล่างนะคะ ไผคิดสิซื้อตัวนี้ ลาวว่าดับล่างบ่เกิดนะคะ ตามนี้ ตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้ของพ่อเอ พ่อเอที่เพิ่นบอกสูตรแต่ละสูตรเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมอย่าลืมว่าของพ่อเอนี่ สูตร 4 คือสูตรตัดสิน เลข 0 เลข 4 เลข 7 นี่ อันนี้ต้องมาแน่นอน เที่ยวก่อนกะมา 0 กับหยังเที่ยวก่อน เที่ยวนี้แอดว่าน่าจะมา 0 กับ 7 อันนี้คือตัวตัดสินเนาะค่ะเนาะ สูตรตัดสินมาตลอด เอาท่านผู้ชมค่ะ แอดให้ทุกท่านผู้ชมได้พิจารณานะคะ ตามนี้ล่ะ อันนี้ของอาจารย์วิชัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์วิชัยนี่ 796 เลขสองตัวคือ 72 94 29 78 96 36 เลขสามตัว 70 โอ้ 027 694 329 478 496 เราบอกว่า 6 กับ 9 มา 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาดนะคะ เพราะว่าเที่ยวก่อนของเรากับเขานะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางสรุปรัฐบาลไทย ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม เที่ยวนี้สัญจรลำปางนะคะท่านผู้ชมค่ะ